รายการ O:IC Holiday เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโจรพุทธครับ
ผมโจรปล้นใจนิกกี้ครับผม แล้วก็ตามสายของผมเนี่ยบอกว่าตอนนี้ศิลปินกำลังทำธุระในห้องน้ำแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าศิลปินคนนี้คือใคร
แต่เหยี่ยวข่าวแล้วนิกกี้ บอกว่าเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราคงต้องใช้พละกำลังกันเยอะหน่อย
ได้เดี๋ยวผมไปสืบไปก่อนแป๊บนึงครับผม ศิลปินเป็นศิลปินชาย รูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาหล่อเหลา
หล่อเหลาเลยเหรอ
แล้วก็เขากำลังยืนเต้นท่านี้
ท่าไหนฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ท่านี้แล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ที่ห้องน้ำหญิง
อะไรครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาเฮ้ย
พี่พุทธ
พี่ใครพี่ใคร เอาพี่นิกกี้
สวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหเล่นแล้วตกใจเลยคนกำลังเข้าห้องน้ำ
อ๋อเหรอไม่มีอะไรมากนะแกงส้มแล้วก็เห็นน้องแกงส้มช่วงนี้ทำงานหนักไงมีละครมีซิงเกิลใหม่งานเยอะ
เราก็เลยแบบอยากจะพาแกงส้มเนี่ยไปพักผ่อนไปเที่ยวกันกับรายการ O:IC Holiday
พี่จะพาผมไปไหนครับ
แกงส้มอยากทำอะไรขอให้บอกพี่พุทธกับพี่นิกกี้เดี๋ยวพี่พุทธพี่นิกกี้จะทำให้แกงส้มเนี่ยได้สมดังปรารถนาทุกอย่าง
ก็คือแสดงว่าพี่สองคนไม่ได้คิดมา
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
พี่ไม่ได้คิดไง
โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ O:IC Holiday นะครับต้อนรับแกงส้มครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราจะพาแกงส้มไปเที่ยวแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ไปลุ้นกันเลยครับ
ไป
เ
S O S S
You know, it's Friday night.
นี่อยู่ไหนเนี่ยพี่
เฮ้ย
นี่รถตู้
โอ้ใจเย็นนะโอ้แกงส้มใจเย็นแกงส้มแกงส้มไม่รู้ใช่ไหมว่าอยู่ไหน
ผมไม่รู้ก็
พี่ก็ไม่รู้ เอาพุทธรู้ไหม
แล้วแล้วใครพามาเนี่ย
ใครพามาเนี่ย
พี่คุยรถตู้แล้วรถตู้บอกว่าเห็นอากาศร้อนๆแบบนี้อยากพาไปแช่น้ำ
อ๋อ
อยากพาไปเล่นกระดานโต้คลื่น
คลื่นวันนี้
เราก็เลยเราก็เลยพามาที่ Flow House
บี เค เค
บี เค เค
ครับใช่แกงส้มเคยโต้คลื่นมาก่อนไหมครับ
ผมไม่เคยโต้คลื่นครับ
ไม่เคยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ก็ไม่เคย
เคยไหมเคยไหม
เราก็ไม่เคย
มาลองของใหม่กันวันนี้
สามคนเปิดซิงไว้ให้
เออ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 
อย่ารอช้าครับพวกครับไปเลยครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ
วันนี้เนี่ย OIC Holiday ของเราเป็นกีฬาทางน้ำ
ครับ
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
กลัวน้ำเปล่า
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวแล้วเมื่อกี้เราเห็นตัวอย่างการเล่นกระดานโต้คลื่นไปแล้วคิดว่าเราจะทำได้แบบเขาไหมฮะ
เอ่อผมว่าไม่เกินสิบวิครับ
ไม่เกินสิบวิคือล่วง
ล่วงครับแน่นอนครับ
โฟไรเดอร์ผมก็เพิ่งรู้นะมันคือกีฬา extreme ที่รวมเอาสี่อย่างเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น wakeboard snowboard skateboard แล้วก็ surfboard แล้วก็ wake SUP เฮ้ย wake SUP มันน็อตช้อนแล้ว
จะเล่นเนี่ยก็คือต้องเอ่อใช้ ข้อศอกนะครับเป็นตัวบังคับทิศทางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดล้มไปเนี่ยก็ จะใช่พยายามอย่าอย่าว่ายนะครับให้คลื่นเนี่ยพาเราไปแล้วไปออกข้างหลังดีกว่าครับ
โอเคแกงส้มเลย speak English and very good ครับตอนนี้คุณพุทธิชัยนะครับไป step สองนะฮะนั่นคือท่าอะไรครับน้องแกงส้ม
เป็นท่าที่เราจะขึ้นไปนั่งบนบอร์ดนะครับโดยใช้หัวเข่าเนี่ยเหมือนนั่งคุกเข่าบนบอร์ดซึ่งต้องใช้ความเร็วนี่โอ้โห
ได้
ได้แล้วนะครับได้แล้วโอ้โห
เฮ้ยเจ๋งว่ะตอนนี้ตอนนี้พุทธิชัยแซงเราไปแล้วฮะ
ใช่ครับ
พี่พุทธสามารถปล่อยแล้วแบบให้บอร์ดกลับมาหา
ไม่เขาบอร์ดภูเขาทำได้ทุกท่าเลยครับตั้งแต่ท่าหน้ามือนั่งคุกเข่าบนบนบอร์ดก็ทำได้
พุทธิชัยแสดงว่ามีพรสวรรค์ในการเล่น
ถูกต้อง
แต่ว่าแกส้มเราสองคนห้ามยอมนะครับ
ได้ครับ
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ เรามาถึง step ต่อไปแล้วหลังจากที่ได้ลองนั่งแล้วตอนนี้ step การ stand up
ไม่แน่พี่อาจจะทำท่าล่างได้แต่ถ้ายืนเนี่ยพี่อาจจะแพ้ผมก็ได้นะครับ
เดี๋ยวดูครับแต่ตอนนี้เป็นคิวแกงส้มทำท่ายืนอยู่นะฮะเดี๋ยวดูครับ
เกมมาให้เล่นกันอีกแล้วครับผมครับผม
อะไรครับ
เกมของเรานะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ท่าที่ยากที่สุดนะฮะนั่นคือการท่ายืนบน
ถ้ายืน
surfboard นะฮะ
Yeah.
กติกาในการแข่งขันของเราทั้งสามคนก็คือว่า
ว่า
ใครสามารถทรงตัวบน surfboard ได้นานที่สุด
ถูก
นะฮะโดยเราจะอนุโลมให้
อ่าถือเชือกเชือก
จับเชือกไว้
อ่า
ได้
นะฮะเดี๋ยวมาจับเวลากันนะครับว่าใครจะได้นานที่สุด
ผมว่า ผมว่าใช้กล้อง slow motion ดีกว่าเพราะว่าแป๊บเดียวร่วงแน่นอน
เดี๋ยวดู
ผมก็ไม่ยอมแพ้ใครหรอกครับ
เออ
ดูนะฮะขนาดผู้หญิงคนนี้นะครับยังทรงตัวได้นานขนาดนี้ดูฮะดูครับ
เราเป็นผู้ชายเราต้องเอาให้ได้นะครับ
เออ เย้
ที่จะลงการแข่งขันครับแกงส้ม
เย้สู้ตาย
ไป
ไปแล้วครับโอ้
โอ้ยยัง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 
ย
แกงส้มสามวิแกงส้มสามวิ
สามวิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกวินาทีครับ
ขอแก้ตัวได้ไหมเนี่ย
หกวินาทีตอนนี้แกงส้มนะฮะเป็นอันดับสองนิกกี้นำมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ
I'm out of control. Here I go. Come on!
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยชนะไว้ชนะโอ้ย แปดวิ แปดวิผมไม่กี่วิหกวิมา
หกวิ
สามวิ
แก้ตัวไหมแก้ตัวไหม
แก้ตัวครับ
อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีอีกที
เดี๋ยวรอแก้ตัว
เราจะให้น้องแกงส้มสามวินะครับแก้ตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดครั้งนี้ได้มากกว่าสามวิแกงส้มอาจจะไม่ใช่ผู้แพ้ก็ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าครั้งแก้ตัวของแกงส้มเนี่ยจะมากกว่าสามวิไหมนะครับ
เจ๋งมากน้อง
สามสิบสามวิอ่า
โอ้ เป็นไงฮะ
มันมากพอพอมันเริ่มจับอยู่แล้วมันจะได้นานขึ้นเมื่อกี้ขยับเริ่มแบบมี move move ได้แล้ว
อ่า
อ่ามี move แบบให้กดนิ้วหัวนิ้วโป้งลงมันก็จะไปทางทางขวา
อ่า โอ้
อ่า
คือว่าถ้าเกิดครั้งต่อไปเนี่ยแกงส้มมาปล่อยมือก็ได้แล้ว
ใช่แล้วนะ
เฮ้ย
ได้แล้วโอ้โหแบบนี้นี่
ต้องมานะครับที่นี่ต้องมา
ถือว่าแกงส้มเป็นฝ่ายชนะเลยเนี่ยวันนี้
ได้นะสำหรับแกงส้มชนะไป
เนี่ย
สี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอน
หลังจากที่วันนี้นะครับเราก็พาแกงส้มนะครับมาเปิดประสบการณ์กับการเล่นเป็นครั้งแรกกับ
ใช่
Four Rider เป็นไงบ้างแกงส้ม
ใช่ครับสุดยอดมากครับโอ้โห โต้คลื่นกันสุดสุดมัน
ก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากมาเล่นนะฮะมาเปิดประสบการณ์ประมาณแบบนี้นะครับก็มาได้นะครับที่นี่นะฮะ Four House Bangkok
Bangkok ครับ
เดี๋ยวที่ที่สองวันนี้นะครับเราจะตามใจแกงส้มบ้างวันนี้แกงส้มอยากทำอะไรครับ
จริงๆผมอยากเรียนเอ่อดีเจนะครับ
อ่า
อ่า scratch แผ่นอะไรอย่างเงี้ยไปได้ไหมที่ผ่านไปได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าแกงส้มจะโชว์ลีลาเอาแหววเอาแหววเอาแหววได้เจ๋งขนาดไหนเอาตามไปเลยครับเชิญด้านโน้นไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ความฝันของแกงส้มเลยเป็นจริงแล้วนะฮะ
ฮะ ครับครับผม
เราพาแกงส้มเนี่ยนะครับมาเรียนดีเจกันนะ
แนนถอย ประดิษฐ์ดีเจสตูดิโอนะครับแล้วก็วันนี้อาจารย์ของเราอาจารย์บูสวัสดีครับ
ดีเจสตูดิโอ
สวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์บูค
ับ
บ
รับ
ครับจริงๆก็อยากมาเรียนเหมือนกับว่าอยากรู้พื้นฐานการเล่นนะครับการเป็นเอ่อดีเจอยากรู้ว่าเขาเล่นยังไงนะครับก็เรื่องเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์บูด้วยครับ
ได้
โอ้ยเซ่
เย้
อีกหนึ่งภารกิจนะครับในวันนี้หลังจากที่แกงส้มนะฮะเรียนการ
เออเออ
กับอาจารย์มาแล้ว
ครับ
วันนี้นะครับอีกหนึ่งภารกิจก็คือแกงส้มนะฮะต้องมา mix เพลงของตัวเอง
ครับ
เป็นแบบพิเศษก็คือเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแบบฉบับของแกงส้ม
ครับผม
ถูกนะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราได้เรียนแบบสั้นๆไปแล้วเป็นการเวิร์กช็อปไปแล้วเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
record นะฮะ
ถูกต้อง
เราจะไปเปิดให้ฟังกันว่ารักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเนี่ย
ครับ
มันจะออกมาแบบดีขนาดไหนแต่ต้องบอกว่า
ผมว่าผมทำเพลงตัวเองเสียก่อนเนี่ย
ไม่ได้นะฮะนี่เป็นครั้งแรก
เออ ครับ
และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของแกงส้มในการ mix เพลงนะครับเพราะฉะนั้น่
นี
เราต้องฟังกันทุกคนนะครับผม
เออ
โอเคแกงส้มพร้อมนะฮะ
ครับผม
เรา record เลยนะครับครับพร้อมแล้ว
ครับ
ไป
ครับ
ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนนั้น รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนด้วยกัน ก็คือเธอ
เรียบร้อยนะครับวันนี้ถือว่าเวลามันสั้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าสนุกใช่ไหมครับแกงส้มครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่พามาที่นี่ครับผม
นี่นะฮะ
แกงส้มมาเล่นนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับเพียงแค่สิบนาทีครับ เราไม่ได้มีการ train กันก่อน
อ่า
เล่นเลยสดๆนะครับ ซึ่งน้อยคนที่ทำได้แบบนี้
นี่
อ่า
อย่างแกงส้มถือว่าถือว่าโอเคครับ
นี
แสดงว่ามีอ่นาคตอนาคตอาจจะเป็นดีเจได้
เออ
อ่าดีเจแกงส้ม
เธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานมากนะฮะได้ไปทำภารกิจกันหลายอย่างมาก
ครับ หลายอย่าง
ถามความรู้สึกแกงส้มหน่อยว่าเมื่อเช้านี้พาไปเล่น FlowRider มา
ครับก็
ส่งตัวอยู่บน
แล้วก็เป็นแชมป์นะแชมป์
surfboard
FlowRider นะ
ใช่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ สนุกมากครับครั้งแรกเนาะแล้วก็ครั้งแรกของสามคนเลย
ฮะ
ครับ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ใครอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะแกงส้มเสียการทรงตัว
นี่
เออ
หน้าเนื้อคว่ำหัวขมำนะ
เออ
ก็ครั้งนี้แหละ
ฮะ นี่แหละครับ OIC ของเราจัดให้
อ่า
ผลงานแกงส้มนะครับเยอะมากแล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มเต็มปีหน้าด้วย
ครับ ฝากนะครับซิงเกิลล่าสุดนะครับเพลงเต็มใจนะครับเป็นเพลงช้าๆฟังสบายๆนะครับก็ตอนนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับอัลบั้มอดใจรอนิดนึงนะครับปลายเดือนมกราคมนี้เจอกันแน่นอนกับเพลงของผม
ครับ
นี่
นี่
นอกจากแกงส้มบอกครับพ่อหนูยังครับวันนี้
ก็อยากจะบอกว่าแกงส้มรักพ่อหนูมากๆนะครับ
วันนี้ขอบคุณแกงส้ม
ครับครับส่วนวันศุกร์หน้านะครับ
ขอบคุณครับ
OIC Holiday ของเรานะครับจะไปรับพาทัวร์ศิลปินคนไหนติดตามเดี๋ยวบอกไว้ก่อนศิลปินข้างหน้าแหลมแน่นอนนะ
แน่นอนนะฮะเอาวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับเย้
บ
คนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อย Come on.
อยากให้เธอ ได้โปรดมารักฉัน เธอคนไหน